สวัสดีค่ะสำหรับคุณแม่หรือคุณพ่อนะคะที่มีความกังวลใจนะคะหรือกลุ้มอกกลุ้มใจว่าเฮ้ยลูกเราเป็นออทิสติกลูกเราเป็นเด็กพิเศษนะคะเราจะเลี้ยงลูกยังไงเราจะพาลูกไปต่อยังไง เราจะมีเวลาให้ลูกได้ยังไงเราก็ต้องหาเงินหรือ มานั่งปรึกษาหารือว่าเฮ้ยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งระหว่างคุณพ่อคุณแม่จะต้องลาออกจากงานแล้วมาดูแลลูกไหมมาดูแลเต็มตัวไหมนะคะ ค่ะแม่โก้นะคะขออนุญาตแบ่งปันนะคะหรือแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะแม่โก้ก็เป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันค่ะนะคะและก็ไม่เคยคิดนะคะที่จะลาออกจากงานและมาดูแลลูกถามว่าอยากไหมอยากค่ะแต่การเลี้ยงเด็กกลุ่มนี้นะคะเบื้องต้นเลยค่ะจะต้องใช้เงินค่ะนะคะใช้เงินอะไรไหนจะต้องค่ายาค่าพัฒนาการซื้อคอร์สนะคะทำไมแล้วทำไมจะต้องมาเรียนทำไมจะต้องพัฒนาการจริงๆแล้วนะคะ แม่โก้ก็ไม่ได้จบด้านนี้มาโดยตรงส่วนเทคนิคส่วนตัวนะคะก็เป็นเทคนิคที่ไม่ได้จะดูแลลูกได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทีนี้เรื่องค่าใช้จ่ายมีแน่นอนสรุปแล้วนะคะทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าบางครอบครัวนะคะ ไม่สะดวกนะคะหรือค่าใช้จ่ายตรงนี้ ไม่เอื้ออำนวยนะคะในเรื่องของฐานะอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วเราจะทำยังไงนะคะนี่แหละค่ะเป็นเหตุผลค่ะให้แม่โก้จะต้องตื่นมาทำคลิปค่ะนะคะเพื่อที่จะแบ่งปันให้สังคมให้ลูกๆนะคะเพราะตอนนี้เด็กออทิสติกหรือเด็กพิเศษที่โดนคุกคาม เยอะมากเลยนะคะด้วยอะไรก็แล้วแต่สังคมบูลลี่มั่งนะคะ แม่โก้เป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะเริ่มงานหกโมงครึ่งแต่ดูนาฬิกาค่ะเห็นไหมคะยังไม่หกโมงเลยแม่โก้ก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะมาช่วยเหลือกันนะคะด้วยความจริงใจเลยนะคะไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไรทั้งนั้นนะคะทีนี้ค่ะ แม่โก้เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วบริหารจัดการหรือดูแลลูกออทิสติกยังไงให้ประสบความสำเร็จนะคะเบื้องต้นค่ะก่อนหน้านี้นะคะน้องมิกกี้แม่โก้รู้ว่าน้องอ่ะอ่าเป็นออทิสติกระดับความรุนแรงกึ่งหนึ่งจากการประเมินของคุณหมอตอนนั้นน้องสามขวบค่ะแต่ตอนนี้ผ่านมาสามปีแม่โก้พัฒนาลูกได้ระดับหนึ่งนะคะทีนี้ค่ะอ่า แม่โก้ใช้ชีวิตยังไงขออนุญาตแชร์นะคะ แม่โก้เนี่ยทำงานหกโมงครึ่งเช้านะคะ กลับบ้านถึงบ้านหกโมงครึ่งเย็น มีเวลาอยู่กับลูก สองชั่วโมงก่อนที่ลูกจะนอน แต่สองชั่วโมงตรงนี้ทุกๆวันทำแบบสม่ำเสมอนะคะทำไม่ใช่ว่าหมายความว่าเอาวิชาการเข้าไปสอนลูกนะคะอ่าตรงนี้ลูกได้จากโรงเรียนอยู่แล้วนะคะ เทคนิคของแม่โก้เวลาสอนลูกนะคะ ใช้การเล่นผ่านการเล่นนะคะ เท่านั้นเองค่ะนะคะ ที่เหลือนะคะ เรื่องวิชาการลูกได้ในห้องเรียนอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากจะสอนลูกนะคะ ก็สอนได้ค่ะ แต่จะไม่ก๊อปปี้เหมือนคุณครูเลยค่ะ คุณครูให้ลอกจุดไข่ปลา คุณครูให้ลาก แล้วถ้าเราเอาสมุดเล่มนี้ไปยื่นให้ลูก ถามหน่อย บทบาทของแม่กับบทบาทของครู ลูกไม่ฟังค่ะนะคะ หรือถ้าฟังนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ แต่เท่าที่เลี้ยงลูกมาหรือดูแลลูกนะคะ ยากมากค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นใช้การเล่นเข้าหาลูกนะคะ ทีนี้เมื่อรู้ว่าลูกเราเป็นนะคะ เราจะทำยังไง เบื้องต้นนะคะ ทำการบ้านก่อน ทำการบ้านยังไง ทำการบ้านกับตัวเองค่ะนะคะ ว่าหนึ่ง ตัวเราเองผ่านไหม ผ่านไหมหมายความว่าเรายอมรับเราเข้าใจลูก แต่ต้องยอมรับจริงๆนะคะ แล้วเรื่องของการยอมรับไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวค่ะ คนในครอบครัว คนที่อยู่บ้านหลังเดียวกับเรานี่แหละค่ะ ต้องยอมรับนะคะ เพราะถ้าเกิดแรงต้านเมื่อไหร่นะคะ จะไปต่อไม่ได้เลย ทีนี้ เอาฉันก็ยอมรับแล้วนี่ ยอมรับระดับไหนนะคะ ต้องยอมรับจริงๆค่ะนะคะ ยอ อ่า อย่างยกตัวอย่างนะคะ อ่า แม่โก้ อ่า ลูกกำลังเล่นน้ำ อ่า ลูกกำลังเล่นน้ำปุ๊บ แต่งตัวสวยเลยค่ะ จะออกจากบ้านเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ พอเราแต่งตัวสวยปุ๊บ โอ้โห ชุดพร้อมออกงานปุ๊บ เข้าไปในห้องน้ำ ลูกอาบน้ำอยู่ ลูกเอาน้ำฉีดค่ะ หมดเลยค่ะ ทั้งตัว ถามคุณแม่แต่งตัวสวยๆ แต่งหน้าวิ้งวิ้ง ลูกเอาน้ำฉีด กรี๊ดไหมคะ ปี๊ดไหมคะ แต่สำหรับแม่โก้ค่ะ เฮ้ย อึ้งค่ะ แล้วถามตัวเองว่า เฮ้ย ลูกเล่นน้ำอยู่ เข้ามาทำไมอ่ะ ก็รู้อยู่เข้ามาแล้วเราต้องเปียก แล้วลูกผิดไหม เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ บททดสอบตรงนี้ยอมรับนะคะ อ่า ยอมรับว่าลูกเราเป็นแล้วเข้าใจค่ะ อย่างน้อยเข้าใจว่าลูกเราไม่ปกติเหมือนเด็กคนอื่นอยู่แล้วนะคะ นี่แหละค่ะ วิธีการดูแลลูกของแม่โก้ ยอมรับเสร็จปุ๊บ จีบลูกให้ติด จีบลูกให้ติด จีบยังไง รู้ว่า อ่า ลูกชอบอะไร พยายามค้นหา ค้นหาตัวตนของลูก ลูกชอบอะไร เฮ้ย เราจะรู้ได้ยังไง ไม่รู้ ให้นู่นก็ไม่เอา ให้นี่ก็ไม่เอา สังเกตดีๆ แล้วจะรู้ค่ะ ไม่ว่ากระทั่งการเขียนนะคะ คอยสังเกตลูกแต่ไม่ได้จับผิด สมมุตินะคะ ว่าลูกจะเขียนอะไรปล่อยเลยค่ะ แล้วสังเกตเด็กกลุ่มนี้จะทำอะไรซ้ำๆนะคะ อ่า วาดรูปอะไร หรือเล่นของเล่นอะไร เล่นซ้ำๆ และนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ลูกชอบ หลังจากนั้นก็เริ่มเข้าหาลูกจากสิ่งที่ลูกชอบ ยกตัวอย่างน้องมิกกี้ชอบรถไฟนะคะ แม่โก้สังเกตได้ยังไง คือเวลาเห็นของเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่ อ่าจะเลือกรถไฟจะเป็นส่วนใหญ่หรือการวาดรูปวาดมาเยอะแยะสเปะสปะเลยท้ายที่สุดก็มาจบในการวาดรถไฟวาดทางรถไฟนี่แหละค่ะก็เข้าหาลูกด้วยวิธีนี้สมมุติค่ะจะให้ลูกเขียนก็ไม่เริ่มจากกอไก่ละค่ะเพราะดูว่าลูกไม่เอาแน่ๆเพราะรู้เด็กฉลาดนะคะเด็กกลุ่มนี้ฉลาดพอรู้ว่าจะให้เราเราเราเริ่มต้นกอไก่หรือเริ่มเขียนเลขรู้แน่นอนว่าจะถูกสอนเราก็เลยค่ะ ลูกวาดรถไฟใช่ไหมคะแม่โก้ก็เขียนเลยค่ะรอถอรถ for ไอไฟ เอ๊ะอ่านว่าอะไรนะลูกก็อ่านเลยค่ะรถไฟการผสมคำเริ่มมาแล้วเห็นไหมคะทีนี้ก็ค่อยๆค่ะอ่าเขียนรอเรือนะคะเห็นไหมคะการเขียนก็เริ่มมาแล้วอันนี้แค่เป็นการยกตัวอย่างนะคะในเรื่องของการจีบลูกให้ติดทีนี้ค่ะวกมาเรื่องชีวิตประจำวันของคุณแม่ออทิสติกเลยค่ะว่าคุณแม่ออทิสติกเนี่ยอย่างแม่โก้เนี่ยใช้ชีวิตยังไงตื่นมาตอนเช้าเลยนะคะ ปึ๊บเบื้องต้นมาแบ่งปันกันก่อนเลยค่ะให้สังคมก่อนวงเล็บแม่โก้มีคุณยายนะคะคอยดูแลน้องมิกกี้ในเรื่องของการกิจกรรมนะคะหรืออ่ากิจวัตรตอนเช้าที่จะพาลูกไปโรงเรียนคือตอนนี้แม่โก้มีคุณยายช่วย support อยู่ตรงนี้นะคะแต่ก่อนที่ออกมาเราก็ต้องวางอ่า คือเตรียมของให้ลูกให้ครบเลยค่ะเพื่อไม่ให้คุณยายหัวหมุนนะตอนเช้าแต่งตัวพาหลานไปโรงเรียนหัวหมุนมากเลยค่ะนะคะเหมือนจับปูใส่กระด้งเลยค่ะเราก็จัดค่ะก่อนที่เราจะเอาอ่าก่อนที่เราจะออกมาทำงานนะคะจัดเลยค่ะอ่าว่าลูกจะต้องเตรียมอะไรไปโรงเรียนบ้างนะคะแต่ค่ะ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะคือ สมุดเล่มนี้ค่ะนะคะใส่กระเป๋าให้ลูกไปโรงเรียนนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าเด็กปกติไม่สามอ่ะขอโทษค่ะเพราะว่าเด็กอ่ะพิเศษหรือเด็กปกติโดยทั่วไปอ่ะ ไม่สามารถนั่งเรียนได้ทั้งวันหรอกค่ะเชื่อไหมคะขนาดเราเรายังง่วงเลยนะคะแล้วลูกจะรับตรงนั้นได้ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเด็กปกตินั่งเรียนในห้องคุณครูบอกว่าอย่าเดินนะอย่าวิ่งนะเด็กเขาเข้าใจอ่ะใช่ไหมคะแต่ถ้าระดับอย่างลูกเราอ่ะ น้อยมากค่ะโอกาสตรงนั้นแต่ทำอย่างไรไม่ให้ลูกเดินวนในห้องสมุดค่ะใส่กระเป๋าไปให้ลูกเลยค่ะเพราะกฎว่าสมุดที่ลูกใช้เรียนน่ะตรงนั้นน่ะลูกมีอยู่แล้วถ้าเราไม่ใส่เข้าไปข้อที่หนึ่งเลยค่ะลูกคว้ามาเขียนแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเรามีตรงนี้นะคะ เวลาลูกนะคะเมมเต็มค่ะก็จะควักออกมาใช้ตรงนี้นะคะและกิจวัตรประจำวันของแม่โก้ก็คือว่าสมุดเล่มนี้แหละค่ะที่อยู่ในกระเป๋าลูกแล้วครูใส่กลับมาให้เรา มันบอกค่ะ มันบอกว่าลูกใส่ข้อความหรืออะไรลงไปในสมุดเห็นไหมคะมาแล้วค่ะสำหรับที่คุณพ่อคุณแม่หาคำตอบไม่ได้ว่าลูกชอบอะไรจีบลูกไม่ติด คำตอบอยู่ในนี้ค่ะ ลูกจะวาดในสิ่งที่ลูกชอบเขียนในสิ่งที่ลูกชอบหรือลูกรัก เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ อะไรก็ตามที่ไม่ชอบ เราเองเรายังไม่อยากเขียนลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ คือคำตอบว่าจะจีบลูกยังไงให้ติดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ หลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่แม่โก้ได้ แบ่งปันนะคะ หรือแชร์ออกไปเนี่ย มันเป็นการที่เกิดขึ้นจริง จากเด็กออทิสติกคนหนึ่ง ซึ่งพัฒนามาเรื่อยๆ หรือจากแม่คนนี้เลยล่ะค่ะ แม่ออทิสติกคนนี้เลยล่ะค่ะ ได้ประสบความสำเร็จมาแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่อ่ะจะได้ลดเวลาในการไปหาข้อมูลน่ะ จะทำยังไงเริ่มต้นยังไงนะคะ มาดูค่ะนะคะ ถ้ามีเวลามาดูคลิปแม่โก้ แม่โก้จะใส่รายละเอียดไว้ตรงนี้นะคะ ทีนี้ค่ะ อ่ะ มาต่อกันอีกค่ะ กลับมาหาเรื่องกิจวัตรประจำวันอีกนะคะ ทีนี้ อ่ะ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะ อ่ะ ก็เก็บ เก็บให้หมดค่ะ เก็บให้หมด แล้วมานั่งทำการบ้านกับตัวเองก่อนนะคะ นี่แหละค่ะที่แม่โก้บอกว่าก่อนที่จะไปพัฒนาลูกนะคะ มาค่ะ มาพัฒนาตัวเองก่อนนะคะ ยอมรับกับตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เรื่องพัฒนาลูกค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพูด เรื่องเขียนนะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ตรงนี้ต้องใช้เวลาจริงๆนะคะ แล้วหากมีเวลาเข้ามาดูคลิปของแม่โก้นะคะ แม่โก้จะทำช่อง YouTube เอาไว้นะคะ แล้วก็จะพยายามใส่หัวข้อไว้ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ แล้วเข้ามาดูกันนะคะ แม่โก้ก็คิดว่า สิ่งที่แม่โก้ทำนะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ตันน่ะ พอรู้ว่าลูกเป็นแล้วไปต่อไม่ได้จริงๆนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่โก้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ ไม่รู้จะไปต่อยังไงกับลูกออทิสติก หรือลูกเด็กพิเศษค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ